ป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ นะครับเส้นสีเขียว ส่วนเส้นสีออกน้ำตาลสปก ส่วนไอ้สีม่วงอันนี้เป็นแปลงปลูกป่าของส่วนฟื้นฟูนะของ เนี่ย ของส่วนฟื้นฟู ไม่ใช่อันนี้ของ ไป ครับอันนี้เป็นเส้นทาง ที่ไปพื้นที่ ที่ถูกบุกรุกนะครับ ธารน้ำลึกมาก อ๋อถ้ายืนตรงนี้ได้ยืนตรงนี้ได้ อย่างเงี้ยไม่มีสี พรบควบคุมการ ใช้เครื่อง ปีหกสอง นี่มันมีนะครับพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ในแปลงตรงนี้ที่เรายืนเนี่ยไอ้ตรงนี้มี มีเอกสารสปกสี่หนึ่งนะครับแต่แปลงตรงนู้นไม่มี นะครับก็จากร่องรอยที่เราดูเนี่ย ว่าเป็นการถางใหม่อยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็น พื้นที่ แปลงตรวจยึดอีกหนึ่งแปลงนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าปลูก ต้นกาแฟกับต้นชานะครับ เป็นหลัก ต้นกาแฟกับต้นชานะครับ เป็นหลัก ปีที่ห้าใช่เข้าใจแต่มันมีหลักเกณฑ์อีกนอกเหนือจากนั้นอีกนะ
ขอถามนิดหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
อย่างเรื่องกาแฟอย่างเงี้ยมันสุกหมดแล้วมันโตหมดแล้ว
สี่ขีดศูนย์หนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย ก็ถือว่าราษฎรทำกินต่อไปได้ตามสิทธิ์เขา แต่ ห้ามเปลี่ยนมือนะครับ อ่าอันนี้ประเด็นสำคัญห้ามเปลี่ยนมือ ถ้าเกิดมีการซื้อขายเปลี่ยนมือเป็นของนายทุนเป็นอะไรก็ผิดกฎหมาย นะมันมีตรงนี้ด้วย